แม่มาแล้วนะคะ แม่คุณเปิ้ลนาคอนนะคะ
แม่ครับพี่เปิ้ลมาแล้วนะครับ
แม่คุณเปิ้ลนาคอนมาแล้วนะคะ จะถ่ายรูปกับคุณลุงก่อนคุณลุงไป เพราะว่าคุณแม่
นั่นไงลุงอยู่น่ะ
ปูเอ๋ยปูอันนี้ครับนางรำพร้อมครับสิครับนะ
ลำว่า เครื่องไหว้เจ้าแต่เขาไปให้แล้ว
ไปทำป้านี่แหละบ้านปากแปร
ให้แล้วค่ะ
โทรมาหาบ่าวนุแต่เช้า
เพราะว่าคุณลุงรอ
ลุงมาถ่าย
แล้วนะครับผม
คุณแม่
รูป
เอาเบ็ด
รำนะคะ
สก้อยแล้วก็เจ้าก็ไป
มานำมันวะ เอาโทรศัพท์เดี๋ยว
มาลุงบอกว่าอยากให้แม่รำก่อนแล้วก็ถ่ายรูปกับแม่ ตอนนี้ก็ลุงรอให้ถ่ายรูปกับแม่แล้วลุงก็ไป
สวัสดีครับ อ้าวนี่นั่นสิโก อู้เหนืออู้เหนือ
เหนือ
อย่าหันหลังไปทางคุณ เออ
ลำกับทุ่ม
เออลุง
เอา
จับลุงก็ถ่ายรูปแล้วก็ลุงก็ไป
เขาไม่อยากถ่ายเราถ่ายสองคนก็ได้
เออยาก็หันหน้ามาแม่เออ
เออหันตะตูดให้อยู่
ถ่ายอยู่
ลุงแกเกียร์ของอยู่
ถ่ายให้แม่หน่อย
โอเคครับ มาแล้วลุงมาแล้วสิครับ
มาแล้วลุง
ลุงมาแล้วค่ะมาแล้ว
เดี๋ยวให้ใครถ่าย
ลุงจะมาถ่ายรูปแล้วนะ
เนี่ยนาทีถ่ายให้อยู่จ้ะ
ครับผมนะอยู่ครับ
มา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 
สวัสดียามเช้าครับ
นี
นี่คุณลุงมาแล้วนะคะ
่เยี่ยมเช้าครับ แล้วยามบ่าย
เอ๊ะมีหลอกมีหยอก
สบายดี
ลุงเข้ามา
สบายดี
ลุงเข้ามาลุง
ลุงเข้ามาค่ะ
ถ่ายกับแม่
มองกล้องนี้นะครับกล้องนี้นะครับ
แม่อยู่ทางนี้วะ
หนึ่ง สอง จับมือแม่สิจับมือเออ หนึ่งสอง หนึ่งสอง โอเคครับ
เฮ้ยเราไม่ถ่าย เฮ้ยวันนี้แม่พาแม่ไปโลดเดี๋ยวแม่จะมาเอา
ย่า
ได้พี่นวัดมายัง
รางวัลที่หนึ่ง
ย่า
พี่นวัดยังไม่ตื่นใช่ไหมเดี๋ยวผมเอาเครื่องเสียงให้ ครับ
เดี๋ยวบอกให้เขาเอาเพลงที่แม่รำได้ สบายสบายอ่ะที่มันเยอะเยอะเยอะอะไรเงี้ยแม่ก็
เอาเพลงซ่าเอา
ยวบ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 
เอาเพลงนี้แหละเพลงนี้แหละ
เพลง ยวบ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 มันต้องอย่างนี้ใช่ไหมหนู
จ้า
มันต้องอย่างนี้ยวบยวบ อย่างนี้ใช่ไหมยวบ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 ลำสามเพลงเลยแม่สวยอยู่แล้ว
จ้า จ้า
มันยวกก็ได้ให้คุณนึกดี
มัน
คุณแม่ทำได้อยู่ค่ะ
แต่อันนี้แต่แถวเลยจ้าหลักลำ
พี่นาที
แล้วอันนี้ล่ะโทรศัพท์แม่นี่ล่ะ
เดี๋ยว ใช่ใช่
โทรศัพท์แม่เอาไว้ไหน
อ๋อ ก็เอาไว้ไหนไปไหน
เอาไว้ให้หลานบอก ให้หลาน
นะครับเดี๋ยวผม
มา ค่ โทรศัพท์แม่
แม่
แม่
แอน
แล้วแม่จะ
แอนก็ได้
แม่จบนี้แม่จะไปไหนครับ
อ๋อแม่จะกลับบ้านเนาะ
โลสองสาม
กลับ
กลับ
สี่
ที่ไหนครับ
กรุงเทพ
ครับกรุงเทพเลยครับ
สวัสดียามเช้าครับ
เป็นคนน่านอย่างมาอยู่กรุงเทพ
ฮะ
Good morning.
เป็นคนน่านแล้วไปอยู่อย่างกรุงเทพ
Good morning, sir. Good morning, madam.
ลูกหลานอยู่ฮั่นหมดเนาะ
How are you today?
แม่อยู่
ครับ
เมืองนอกมา 50 กว่าปี
Hello.
อยู่เมืองนี้
50
How are you today?
โอ้โห
มาเพิ่ง
แล้ว
จะบอกว่าไอ้ควายนะ
กลับมา
I'm fine.
จะย้ายมาอยู่บ้านเฮาละ
ครับผม
ครับก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับคุณ
มาใจชีวิตบ้านป่าอยู่บ้าน
แม่เปิ้ลนาคอนนะคะ
แม่
อู้เหนือก็ได้เนาะแม่เนาะ
ซันนี่นะครับ
แม่แซมมี่นะคะ
โฆษกใหม่เรานะโฆษกใหม่เรา
ที่ท่านได้
แม่ซันนี่
อุปการะนะครับช่วยทนุบำรุงนะครับ
แม่ซันนี่แม่ซันนี่นะคะ
ลานองค์พ่อปู่ปาริจิตนาคราชนะครับ
สวยนะคะ คุณแม่สวยมากวันนี้นะคะคุณแม่สวยจริงๆนะคะ
ท่านมีความปลื้มปิตินะครับทุกครั้งที่มา
แม่เข้าห่มก่อนครับ
ไม่ได้ถ่ายรูป
นี่นะคะคุณแม่สวยมากนะคะวันนี้
ลานองค์ปู่แห่งนี้นะครับ นางรำนะครับถ้าพร้อมแล้วก็เข้าแถว
คุณแม่สวยจริงๆนะคะ
นะครับ
ถ่ายรูปไว้ที่โก
ลุงต้องมี
ขอถ่ายกันหนึ่ง
นะครับธุระต้องเดินทางต่อนะครับ
ละออนเหนือ
ก็อยากจะอยู่กับคุณแม่ให้นานๆนะครับเพราะว่าคุณแม่ เดินทางมาไกลนะครับ
หนึ่งสอง ครับผม ครับ
โอเคเลย
เนี่ยเข้าห่มนะครับยืน
พร้อมแล้ว
อุ้ยแม่ตากแดด
ผลไม้นะครับ9อย่างที่คุณแม่ให้เตรียมนะครับย่าอาชิ
เปิ้ล
พร้อมนางรำทุกคนนะครับ ไม่ต้องกลัวแดดนะครับนางรำยังไงเจอแดดอยู่แล้วนะครับไม่ต้องกลัวแดดครับขาวทุกคน
แม่ก็
ให้แม่ซันนี่อยู่ตรงกลางแม่สวยๆอยู่ตรงกลาง
ลำเสร็จแม่ซันนี่ก็จะกลับนะคะ
ให้ญาติธรรม มันสร้างความดีเอาไว้ ผลบุญช่วยหนุนนำให้ในวันสุดท้ายคือแดนสวรรค์
พร้อมแล้วนะครับก็จุดธูป นะครับ ระลึกถึงนะครับ องค์พ่อปู่แม่ย่า นะครับ
ตอนนี้กำลัง ไหว้ที่จะรำนะคะ แม่เปิ้ลนาคอนนะคะ ตอนนี้ก็จุดธูปขอพรนะคะ
ขอให้สุขภาพแข็งแรงเดินทางก็ให้ปลอดภัย กลับไปหาแม่ ทั้งครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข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 เงินทองทองไหลมาขอให้สุขภาพแข็งแรงทั้งครอบครัว ปู่ปาริจิต โชคลาภ ให้ตลอดปีตลอดไป พอดีเลยเหรอ พอดีละว่า
ไม่เป็นไรค่ะ
ยามใดยามนั้น
มาล้อมหน้า ล้อมแซลมอนมา
นะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
แล้วก็ลุงพลประกาศแล้วนะครับ ว่าจะเดินทางไปบ้านชิดปากแปรด้วยนะคือครับ ถ่ายหมดแล้ว เมื่อกี้เนี่ยผมถ่ายหมดแล้วลืมแล้ว นะครับเป็นอย่างนี้ครับลุงพลนะครับ ประกาศแล้วครับว่าจะเดินทางไปบ้านชิดปากแปรด้วยนะครับนะวันนี้โอ้โห นึกว่าจะไปเซอร์ไพรส์หน่อยไม่ทันแล้ว นี่ครับลุงพลเป็นดีเจเอง
เตรียมตัวรำแล้วนะคะตอนนี้
เดี๋ยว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 โอเคครับ เริ่มครับ
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ